แล้วแต่ค่ะที่ขับรถยนต์ไปเที่ยวเขาใหญ่ก็ระวังกันหน่อยนะ
ครับผม
ช่วงนี้ช้างป่าออกมาเยอะเหมือนกันค่ะ ค่ะนอกจากนี้ค่ะก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะอาจารย์เรื่องช้างเหมือนกัน
อันนี้น่าเศร้าเหมือนกันนะครับ
น่าเศร้านึกถึงช้างที่โดนตีช้างน้อยค่ะช้างตอนเด็กๆนะคะเขาบอกว่าข่าวนี้นะคะเป็นคลิปนะคะพาลูกช้างเดินจนหมดแรงค่ะต้องให้ดูคลิปนะคะว่าเป็นยังไงและเราสองคนจะเล่าไปด้วย
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม อันนี้เผยแพร่ออกมาเมื่อวันที่ 9 กันยายนนี้เองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตลาดเปิดท้ายกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะเป็นวิดีโอที่
ค่ะ
เป็นบันทึกภาพนะครับลูกช้างนอนหมดแรงอยู่กลางตลาดท่ามกลางสายตาของประชาชนที่สะเทือนใจ
โอ้ย อาจารย์ดูข่าวแบบนี้แล้วรู้สึกหดหู่ยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
นะครับ ครับผม
เป็นลูกช้างซึ่งต้องบอกว่าวัยของเขานะคะเด็กมากถ้าลูกช้างตัวขนาดนี้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วเขาต้องมาหากินในเมืองหลวงเนี่ยค่ะอาจารย์นี่คือไม่ไหวแล้ว
ครับผม
ว่าเห็นแล้วไม่ดีเลย
นี่อย่างน้อยที่สุดก็ขาดน้ำแหละครับถ้า
รู้สึกแย่
เพราะจริงๆช้างเป็นสัตว์ที่ทนเหมือนกันนะฮะอาจารย์
ใช่ค่ะแต่ว่าเขาบอกในคลิปนะคะมีการเจ้าหน้าที่ตลาดเนี่ยไล่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์แทนที่จะมีคนช่วยแบบเอาน้ำเอาท่าเอาอาหารไปให้ลูกช้างก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผม
กลับไม่มีนะคะในคลิปนี้มีเสียงไหมคะ เจ้าหน้าที่มีเสียงไหมคะในภาพไม่มีนะคะวันหลังใส่เสียงมาด้วยนะคะทั้งสองคลิปแล้ว ก็จะเห็นเลยค่ะอาจารย์ว่าบางทีคือตอนนี้ในข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าของตลาดหรืออะไรในหน่วยงานเนี่ยพยายามจะไล่ให้ออกไปแต่จริงๆคือมันไล่มันก็ไม่ได้แล้วเขาลุกไม่ขึ้นอาจารย์เห็นแล้วสงสารนะไม่ชอบจริงๆไม่ชอบจริงๆแบบนี้ค่ะ
ครับผม ครับผม โอ้สงสารมากๆเลยนะครับ
คือด้วยเหตุผลของความจำเป็นนะที่ทำรายการสภาชาวบ้านมาหลายครั้งเนี่ยการที่ช้างเข้ามาหากินในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันมีหลายเหตุผลด้วยกันแน่นอนว่าอาจจะไม่มีรายได้จริงๆค่ะอาจารย์แต่จริงๆแล้วก็คือ
ใช่ครับ
มันจะมีหน่วยงานไหนจริงๆที่จะสามารถช่วยเหลือสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเราที่ไม่ให้เข้ามาในเมืองหลวงนะเมย์เคยบอกหลายครั้งแล้วว่าช้างในเวลาเขาเดินเนี่ยเคยมีสารคดีถ่ายนะคะพื้นคอนกรีตอาจารย์มันร้อนมาก
ใช่ครับ
แล้วช้างเนี่ยเขาไม่ได้ใส่รองเท้าเขาก็มีเนื้อมีหนังนะ
ไม่เหมือนม้าที่มี เกือกนะครับ
ใช่มีเกือกม้าเนี่ยคือมันเท้าเขาอังบนพื้นถนนคอนกรีตเนี่ยคือต้องบอกว่าเคยเห็นแล้วแบบสงสารมาก
ครับผม
แล้วเนี่ยช้างตัวเล็กๆขนาดนี้ค่ะอาจารย์เขายังไม่แข็งแรงตัวเขาใหญ่จริงนะแต่ถ้าเทียบแล้วเขาก็ยังเป็นเด็กน้อย
ครับผม ใช่ครับ
เด็กน้อยมากๆเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่า
ก็ไม่ควรเลยนะครับในโซเชียลมีเดียก็มีการออกมาพูดแล้วก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะอย่างเช่นเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
มันมีกฎหมายคุ้มครองสัตว์ไหมนะครับโดยเฉพาะช้างซึ่งเป็นสัตว์ประจำชาติเนี่ยนะครับแล้วก็มีการเหน็บนิดนึงนะฮะพร้อมเปรียบเทียบกับกรณีหมีแพนด้าที่นอนห้องแอร์เย็นสบายแต่ช้างไทยเนี่ยต้องมาเดินแลกอาหารในเมือง
ค่ะ อันนี้ในข่าวนะไม่ใช่อาจารย์วิโรจน์พูดเองหรือเมย์พูดเองนะนี่คือในข่าวเขาเขียนมาอย่างนี้เลยเพราะว่า
ครับผม
นะช้างไทยเนี่ยกลับโดนดูแลแบบนี้แต่
ครับ ใช่ครับอันนี้ติเพื่อก่อจริงๆอาจารย์นะครับว่าเอาละเรื่องแพนด้าก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าในเรื่องของช้างเนี่ยเราก็ต้องคุ้มครองถึง
ใช่ค่ะ แพนด้าดู24 ชั่วโมงได้นะ
ได้ด้วยนะครับนะฮะจะทำยังไงที่เราจะรักษาช้างนะครับให้เขาพูดง่ายๆก็คือได้รับสิทธิ พูดง่ายๆก็คือมันมีสิทธิสัตว์ด้วยนะนอกเหนือจากสิทธิมนุษยชนเนี่ยการห้ามทรมานสัตว์ต่างๆนะครับหรือว่าแม้จะถูกเอามาใช้นะครับเพราะมันมีไอ้ความเชื่อมโยงกับระบบการทำมาหากินในวัฒนธรรมอยู่เนี่ยโอเคเราเข้าใจได้แต่มันก็ไม่ใช่รูปแบบนี้นะครับซึ่งมันจะสร้างความเสียหายนะอาจารย์
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับให้กับตัวสัตว์
แล้ว อาจารย์เห็นไหมคะว่าหลายครั้งที่เราออกในรายการเนี่ยช้างโดนรถชนที่ตอนนั้นต้องมีช้างเสียชีวิตนะคะ
ครับ โอ้โหหนักเลย ครับผม
คือทนบาดแผลไม่ไหวนะคะโดนรถยนต์รถใหญ่นะคะชนครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ไหวไม่รอดนะคะก็ต้องบอกเลยว่า
ครับผม
สิ่งเหล่านี้นะคะเรื่องของสัตว์ป่าเนี่ยเราต้องพูดหลายๆครั้งเวลาเห็นเรื่องของคลิปช้างเนี่ยอาจารย์จะรู้สึกเหมือนกันเลยว่า
ครับผม
เมย์รู้สึกว่าแบบเหมือนเขาเป็นเด็กอ่ะเขาไม่มีทางเลือกอ่ะแล้วคือถ้าเทียบลูกช้างตรงเมื่อกี้มันน่าจะเด็กขวบสองขวบ
ใช่ครับ ครับผม
เด็กน้อยจริงๆอ่ะไม่ใช่เด็กประถมอ่ะเด็กน้อยเลยอ่ะ
ครับผม แล้วถ้าเดินมาไกลแล้วนะครับเหนื่อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดินมาไกลเหนื่อยแล้วนะคะการขออาหารแน่นอนว่าการทำธุรกิจที่แบบว่าอาหารถุงละ20ให้ช้างเนี่ยแน่นอนแต่ว่าบางครั้งมันก็ไม่คุ้มกันแต่เราก็ไม่รู้ว่าทางเลือกของควานช้างเนี่ยเขามีอะไรบ้าง
ครับผม ครับ
แต่ว่ามันต้องมีกฎหมายว่าช้างเข้ามาได้ไหมหรือช้างเขาควรจะอยู่บริเวณป่าหรือตรงไหน
ก็ ต้องดูมาเป็นระบบนะอาจารย์ว่าพอมันถึง
ค่ะ
ช่วงห่วงที่มันไม่มีฤดูที่เขาทำ เขาเรียกว่าหาประโยชน์ทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับพอมันต้องหยุดหรือมันมีช่วงหน้าของมันเนี่ยมันจะมีวิธีการไหนที่เราจะสร้างกิจกรรมนะครับทางเศรษฐกิจให้กับช้างเหล่านี้โดยไม่ต้องออกจากพื้นที่เข้ามา
ค่ะ ค่ะ
อย่างในอยุธยาเนี่ยลองไปดูดิครับนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยไปดูช้างกันเต็มไปหมดนะครับ
ปางช้าง
ปางช้างใช่ไหมครับ
ท่องเที่ยวค่ะ
ทีนี้ลักษณะเนี่ยผมคิดว่ามันก็ลงทุนได้ไม่มากไม่ยากมากนะครับในแต่ละที่ที่มีประชากรช้างหนาแน่นนะฮะแล้วทำเป็นลักษณะของการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้ประชาชนมาเรียนรู้ให้ประชาชนมาใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ
ค่ะ
ให้ความรู้ต่างๆในเรื่องของชีวิตของช้างอะไรต่างๆเป็นรายได้ให้เขาสามารถที่จะดำรงอยู่ต่อไปได้ในช่วงที่เขาไม่มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เป็นธรรมชาติของเขา
ค่ะ ค่ะและที่สำคัญค่ะอาจารย์หลายคนนะคะบอกว่าไม่เคยกลัวช้างจะสูญพันธุ์แต่เมย์อยากจะบอกว่าตัวเลขปัจจุบันช้างไทยนะคะน้อยลงมากค่ะอาจารย์เพราะว่าการตกลูกของช้างนะคะ2
นะครับ ครับ ครับผม
ปีนะกว่าจะได้ลูกตัวหนึ่ง
ครับผม
แล้วถ้าออกมาแล้วโดนทำร้ายหรือว่าช้างเสียชีวิตอย่างเงี้ยอาจารย์มันแย่มากและที่สำคัญก่อนหน้านี้อาจารย์เราเคยเจอว่าฆ่า
ครับ
แม่เพื่อเอาลูกหรือว่า
เอาลูกครับ
ฆ่าเพื่อเอางา
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยต้องให้ความช่วยเหลือมากและเราเคยเสนอข่าวนะคะว่าตอนนี้ทางด้านของทั่วโลกเองนะคะมีการพูดเรื่องของงาช้าง
ใช่อย่างไซเตสเนี่ยเขาก็โอ้โหพูดมาหลายรอบแล้วนะครับและเราก็
ใช่ค่ะ หลายรอบแล้วอาจารย์ต้องทวงสัญญาและไซเตสทวงสัญญา
ไปเป็นภาคีแล้วนะครับแต่เราก็ยังไม่ยอมที่จะเขาเรียกว่าผ่านสภาในแง่ของ
ค่ะ
เขาเรียกว่าให้สัตยาบันต่อตัวกฎหมายนี้สักที
ที่เราเคยแซวกันว่าผ่านไป10 ปี
ครับ
กฎหมายเรื่องช้างก็ยังเหมือนเดิม
โอ้จริงๆมันใช้เวลาสักครึ่งวัน <laughs> นะฮะ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าฝากเรื่องช้างนะคะคุยกันยาวหน่อยค่ะเห็นช้างเมื่อกี้แล้วบอกว่าต้องสงสารมากจริงๆอีกหนึ่งข่าวค่ะอาจารย์เรื่องของวัฒนธรรมไทยค่ะแน่นอนค่ะปัจจุบันนะคะเราไม่เคยห้ามนะคะว่าคุณจะชอบเกาหลีคุณจะชอบญี่ปุ่นคุณจะชอบอเมริกาฝรั่งก็แล้วแต่นะคะแต่วัฒนธรรมไทยค่ะก็ไม่ควรจะโดนกลืนนะคะล่าสุดค่ะอาจารย์ทางด้านของกระทรวงวัฒนธรรมจะมีโครงการอะไรบ้างคะ
ใช่ครับเขาจะประกาศขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาตินะครับที่เสี่ยงต่อการสูญหายจำนวน68รายการนะครับเพื่อคุ้มครอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาตินะครับ
ค่ะ
น่าสนใจมากและนี้ก็เป็นไปตามอนุสัญญาเพื่อการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้
ใช่ค่ะ
นะครับขององค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งองค์การสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโกนะครับ
หลายคนคงคุ้นกับยูเนสโกนะพูดสั้นๆนะคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ครับ ทีนี้มีอะไรบ้างนะฮะเขาบอกว่ามีอยู่ทั้งหมด7สาขาด้วยกันนะครับแล้วรวมเป็น68รายการแต่7สาขานี้มีอะไรบ้างนะครับก็คือ1สาขาศิลปะการแสดงเช่นเข่งเพลงฉ่อยเพลงเรือนะครับเพลงนานะฮะแตรวงหนังประโมไทยเป็นต้นนะครับ
ค่ะ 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 ใช่อาจารย์รู้จักหมดไหมคะ
หลายอันในนี้ผมไม่รู้จักเลย
น่าจะกำลังจะถามว่า
ผมรู้จักเพลงฉ่อย
เพลงฉ่อยรู้จักเพลงเรือเมย์ก็ไม่รู้จักเพลงนาก็ไม่รู้จัก
นะครับ ครับผมแตรวงเนี่ยรู้จักอ่ะหนังประโมไทยไม่รู้นะครับ
หนัง ไม่รู้จักค่ะ
นะฮะอันที่สองก็คือสาขางานฝีมือดั้งเดิมนะครับอาทิผ้าทอเกาะยอรูปหนังใหญ่นะครับงานตีทองคำเปลวเป็นต้น
ค่ะ อันนี้รู้จักทั้งสามอันนี้รู้จัก
ผมรู้จักแต่งานตีทองคำเปลวนะ
อ๋อเหรอคะอันนี้รู้จักค่ะ
ครับผม สาขาวรรณกรรมพื้นบ้านนะครับอาทินิทานนายดันนะครับตำนานชาละวันตำนานพญากงพญาพานนะครับตำนานนรลักษ์เป็นต้นนะครับ
ค่ะ รู้จักตำนานชาละวันนะคะแต่อีกค่ะ
รู้จักเหมือนกันอันนี้ดูมาผ่านหนังนะฮะ
ค่ะดูผ่านหนังค่ะ
สาขากีฬาภูมิปัญญาไทยนะครับอาทิ แนดข้ามเศร้านะฮะโอ้โหไม่รู้จักฮะ
เจ้าอันนี้ไม่รู้จัก ค่ะ
เสือข้ามห้วยนะครับอันนี้รู้จักอีตักแข่งเรือนะครับตีไก่คนอันนี้ไม่ทราบเป็นต้นนะฮะอันนี้ไม่
ค่ะ ค่ะ
แหมอันสุดท้ายที่น่าสนใจตีไก่คนนี้ทำยังไง
อ้าว นี่
นะฮะ
นึกหรือตีไก่คนตีคนดีกว่าช่วงนี้
ครับผมนะฮะสาขาแนวปฏิบัติทางสังคมพิธีกรรมและงานเทศกาลนะครับอาทิประเพณีแห่เทียนพรรษาอันนี้ไม่น่าหายนะเห็นก็ทำกันอยู่ทุกปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ยังอยู่แห่เทียนพรรษามีค่ะภาคอีสานนี่คะ
ครับผม แล้วก็ประเพณีลากพระเป็นต้นนะครับ
ค่ะ อันนี้ภาคใต้อันนี้สองอย่างนี้รู้จัก
ยังเห็นอยู่นะครับ
เห็นอยู่ค่ะเห็นอยู่ค่ะ
สาขาความรู้และแนวปฏิบัติเกี่ยวกับธรรมชาติและจักรวาลนะครับอาทิข้าวต้มมัด
ค่ะ
เมี่ยงคำอันนี้ก็มีอยู่นะ
มีค่ะแต่ว่า
แต่เขาคงรักษาอยากจะส่งเสริมไว้ให้แพร่หลายมากขึ้นเพื่อที่จะได้ไม่สูญหายนะครับ
ใช่ค่ะ อย่างแบบเมี่ยงคำเนี่ยไปดีโอสยามค่ะอาจารย์ขนมไทยๆค่ะ
มี
ทำสำเร็จเลยห่อให้ด้วยแล้วก็เสียบไม้อันนี้เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทำได้
ใช่ครับ
<coughs> อีกหนึ่งสาขาค่ะอาจารย์
สุดท้ายนะครับสาขาภาษานะครับ
ค่ะ
อาทิภาษาผู้ไทย
ค่ะ
เป็นยังไงนะฮะภาษามอแกนอันนี้เป็นชาวเกาะทางใต้นะครับ
มอร์แกนเคยได้ยินค่ะ
แล้วก็ภาษาแสกนะฮะเป็นต้นนะครับ
ขนาดเราสองคนทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยรู้จักสักครึ่งหนึ่งไหมอาจจะไม่ถึงครึ่ง
ไม่รู้จัก ครับผม
นะคะก็ต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้นะคะทางด้านของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะเขาบอกว่าต้องมีการขึ้นทะเบียนหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่นั้นสูญหายแน่นอน
เพื่อที่จะรักษาไว้นะครับ
ใช่ค่ะอาจารย์ไลฟ์ค่ะ
แต่ทีนี้ ขึ้นทะเบียนอย่างเดียวไม่พอนะอาจารย์คืออันนี้ขออนุญาตวิพากษ์วิจารณ์นิดหนึ่งแต่เขาอาจจะทำก็ได้นะผมไม่ทราบ
ค่ะอาจารย์ เชิญค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือประเด็นก็คือว่าการที่เราจะรักษาวัฒนธรรมอะไรให้มันอยู่กับเราต่อไปได้เนี่ย
ค่ะ
คือมันจะต้องเป็นการละเล่นหรือว่ามันทำไปแล้วแล้วมันมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเรานะครับแต่ถ้าสมมติว่าวัฒนธรรมนั้นเนี่ยมันแทบจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือสอดคล้องกับการดำเนินชีวิตใช้ชีวิตเราเนี่ยโดยธรรมชาติมันจะสูญหายไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้การที่จะให้มันอยู่กับเราโดยเราเห็นคุณค่าเนี่ยคือมันต้องไปปรับปรุงให้เข้ากับยุคสมัยด้วยส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อให้คนสามารถ relate ได้ล่ะว่าไอ้เพลงแบบนี้มันมีคุณค่ายังไงเอาไปทำมาหากินได้ไหมนี่ต้องยอมรับให้ความรู้อะไรแก่เราบ้าง
อืม ค่ะ ค่ะ
ให้ความรู้ทางประวัติศาสตร์แก่เรายังไงนะครับคือเราต้องพยายามหาคุณค่า
ค่ะ
ในสิ่งเหล่านี้ออกมานะครับให้คนเริ่มมีความสนใจและรู้ว่ามันสามารถที่จะใช้ประโยชน์ในแง่ของโดยเฉพาะในแง่ขององค์ความรู้เนี่ยได้ยังไงเพราะว่าถ้าไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
แค่บอกว่าไปจดทะเบียนไว้นะครับแล้วปีนึงก็จัดแสดงกันทีนึงมันเราก็ไม่สามารถที่จะเก็บมันไว้ได้ในระยะยาว
ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่อาจารย์เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะคะสักครู่เดียวค่ะ
ครับผม
คุณผู้ชมคะช่วงที่2ของรายการนะคะคุณผู้ชมมีเรื่องอะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของชาวบ้านค่ะแสดงความคิดเห็นกันได้ค่ะที่02นะคะ934 9127-8ค่ะหรือ SMS ค่ะ4642201นะคะมาคุยกันต่อค่ะเมื่อสักครู่ก่อนจะเบรกนะคะอาจารย์วิโรจน์พูดเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะอาจารย์
ครับผม
เรื่องนี้หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมประเทศไทยเรานะคะเด็กสมัยนี้ K-pop J-pop นะคะหรือว่าอเมริกาอังกฤษทุกอย่างโอ้โหเวลามีศิลปินต่างประเทศมา
ครับ โอ้แห่กันไป
ไปส่งอาจารย์ไปส่งสนามบินกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแฟนคลับนะคะมีของขวัญแล้วตามไปถึงถิ่นอีก
ครับ ครับผม ครับ
อย่างเงี้ยอาจารย์ทำไมต่างประเทศเขา